สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเครื่องดูดไขมันค่ะที่ Amara Clinic นะคะ เห็นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเครื่องเยอะมากๆเลยนะคะ จะมีเครื่องอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะค่ะใหม่ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาคุณหมอกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณหมออยู่ตรงไหนนะคะ แต่แอบเห็นเมื่อกี้นะคะ อยู่ในห้องนี้แวบๆนะคะ มาเลย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตคุณหมอค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูเครื่องดูดไขมันที่คลินิกของเราค่ะคุณหมอว่าทำไมคลินิกเราเนี่ยถึงมีเครื่องดูดไขมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เพราะอะไรคะคุณหมอ
ยาว
ยาวเลยใช่ไหม
<laughs> เออ เดี๋ยวไปคุยกันข้างในเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยว
ข้างในห้องโอ อาร์ เลยดีกว่าเนอะ
ให้ดูเครื่องด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงต้องมีเยอะขนาดนี้
ค่ะ โอเคเดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะทุกคน
อ่าอ่า
และนี่นะคะก็คือเครื่องดูดไขมันทั้งหมดนะคะที่ Amara Clinic นะคะ <laughs> เยอะมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วคือเห็นจากคลินิกทั่วไปอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เหมือนเครื่องเดียวอะไรประมาณนี้ทำไมคุณหมอถึงจะต้องมีเครื่องเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วแต่ละเครื่องนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลยด้วยเนอะ
อืมใช่
ค่ะคุณหมอเยอะมากๆเลยคุณหมอมีทั้งหมดกี่เครื่องคะถ้าเฉพาะเครื่องดูดไขมันเนอะ
จริงๆนี่ยังไม่หมดเลยนะ เครื่องดูดไขมันจริงๆมีสามขั้นตอนการทำงานอ่ะแต่จริงๆอ่ะมีหกชนิดคือแต่ละเครื่องอ่ะบางทีหมอมีสองเครื่องเลยด้วยซ้ำอ่า
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่เราแอบเห็นอีกห้องหนึ่ง
ใช่อย่างเครื่อง
มีคู่แฝด
เครื่องนี้เรามีรุ่นใหม่
<laughs> ค่ะ
อีกเครื่องหนึ่งด้วยนะเครื่องมันตัวใหญ่มากเลยอ่าเครื่องหนึ่งแล้วก็มีเครื่องตัวของไอ้
ค่ะ
water jet เนี่ยเออมีแบบประจำเครื่องหลายเครื่องอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเช่นไอ้ตัว
ค่ะ ใช่
bodyjet เนี่ยหมอก็มีมีตัวใหม่ด้วยเครื่องใหญ่แล้วก็มีเครื่องตัวเล็กนะอ่าแล้วก็มี
ค่ะ อ่า
vaser Smooth อันนี้รุ่นใหม่สองจุดสองนะแล้วก็มีตัว MicroAire
ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย อ่าไมโครแอร์
ใช่มีตัว j plasma มีตัว
ค่ะ
Ultra Z อันนี้หมอก็มีสองเครื่องนะอ่าใช่เพื่อที่ทำให้การดูดไขมันเนี่ยได้มีคุณภาพที่สุด
อ่าฮะค่ะ เพราะเหตุใดทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้คะคุณหมอ
ก็มีไว้ก็เท่ดี
มีไว้ก็เท่ดี
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่อ่ะ
แต่ละเครื่องคือไม่ใช่ราคาน้อยๆเลยนะคะแต่ละเครื่องนี่คือเป็นแบบหลักหลายล้านเลยเนาะ
อ่า ใช่ฮะก็ต้องบอกว่าเคสเราส่วนใหญ่เป็นเคสดูดไขมันอย่างนี้ดีกว่าอ่าเคสของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเคสดูดไขมันอ่าเพราะงั้นอ่ะหมอก็เลยสามารถที่จะลงทุนเอางั้นเถอะอ่าลงทุนในเครื่องดูดไขมันของเราได้เยอะ
ค่ะ อ๋อ เรียกว่าเคสเยอะ
อ่าใช่
เคสทำเยอะแน่ๆในแต่ละวัน
ก็เห็นไหมล่ะของเราทุกวันเราดูดไขมันทุกวันต้องบอกว่าไม่ใช่แค่หมอด้วยคือทั้งคลินิกเราอ่ะทำแต่เคสดูดไขมันอย่างเดียวทำแต่เคสดูดไข่มันทำแต่เคสเติมไขมันอย่างเดียวอ่าแน่นอนเพราะอย่างนั้นอ่ะเราเป็นเราเป็นศูนย์ดูดไขมันที่ทำด้านนี้โดยตรงอ่าเพราะงั้นอ่ะทุกอย่างของเราเราก็จะทำเกี่ยวกับไขมันอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ทั้ง ใช ค่ะ ใช่ อ่า
อ่าเพราะงั้นเราก็เลยจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับไขมันได้อย่างนี้ดีกว่าอ่ะงั้นเครื่องเราก็ลงทุนเต็มไปหมดเลยอ่า aftercare ทุกอย่างทีมงานของเราก็ดูแลแต่เคสดูดไขมันอ่าเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะลงทุนกับไอ้พวกนี้ได้อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ว่าหมอซื้อเพราะแบบเฮ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อมาเฉยๆนะคือคือมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมหมอถึงต้องมี
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องดูดไขมันหลายชนิดแบบนี้นะฮะ
จริงๆแล้วคือเครื่องไขมันในท้องตลาดเนี่ยคือค่อนข้างมีหลายยี่ห้อมากๆเลยทำไมคุณหมอถึงเลือกเครื่องพวกนี้ที่มาใช้ในคลินิกคะ
อ่า อ่าเพราะว่าคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีเครื่องเครื่องดูดไขมันชนิดไหนหรอกที่มีข้อดีทุกอย่างแล้วไม่มีข้อเสียเลยต้องบอกว่ามันไม่มีหรอกอ่าถ้างั้นแต่ละเครื่องเขาจะผลิตขึ้นมาทำไมใช่ไหมล่ะอ่าตอนนี้ในสมัยปัจจุบันมันยังไม่มีเครื่องไหนที่แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
perfect แบบทุกอย่างอ่ามันยังมีทุกอย่างมีข้อดีมันต้องมีข้อเสียอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าเครื่องดูดไขมันชนิดนี้มันจะเหมาะสมสำหรับทุกๆเคสมันไม่มีอ่าซึ่งการที่เรามีหลายชนิดหรือว่ามีลงทุนในหลายๆเครื่องแน่นอนมันทำให้หมอสามารถรังสรรค์ผลงานได้อ่าหรือว่าสามารถรับเคสทุกกรณีได้อย่างนี้ดีกว่าอ่าแล้วหมอสามารถทำผลลัพธ์ได้ดีที่สุดในเคสเคสนั้นที่หมอจะสามารถทำได้หมอมีเครื่องมือที่พร้อมอย่างนี้ดีกว่าอ่านะอ่าหมอ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะคุณหมอ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนเคสเคสหนึ่งบางทีคุณหมอก็ไม่ได้ใช้แค่เครื่องตัวเดียวถูกไหม
อ่าบางเคสหมอเปิดสี่ห้าเครื่องเลย
เปิด มีหลายเครื่องมาก
ใช่หมอเปิดเครื่องหลายเครื่องมากเลยคือคืออย่างที่หมอบอกแล้วว่าในคนคนเดียวกันเนี่ยอ่าบางทีเขามีปัญหาหลายอย่างหลายกรณีที่ไม่เหมือนกันมันทำให้ถ้าเราสมมติว่าเรามีแค่เครื่องเดียวแน่นอนผลลัพธ์เราก็ต้องพยายามฝืนที่จะใช้เครื่องนั้นอะทำซึ่งบางทีมันมีข้อ
ค่ะ ค่ะ
limit อยู่มันก็ทำให้ผลงานของเราอ่ะมันออกมาได้ไม่ไม่สุดอ่ะมันไม่
ไม่แบบ ไม่สุดเหมือน complete เหมือน
perfect ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นพอมันมีการมีหลายเครื่องมันแน่นอนมันสามารถทำให้หมอสามารถรังสรรค์ในสิ่งที่หมออยากจะทำได้ได้เต็มที่อ่าแต่หมอแนะนำดีกว่าอันนี้มันเครื่องโปรดหมอเครื่องนึง
เคสเราเยอะมากที่ใช้เครื่องตัวนี้เนอะ
อ่าเครื่องนี้เป็นเครื่องจากเยอรมันนะอ่าเป็นเครื่อง bodyjet นะอ่าเป็นเครื่องดูดไขมันพลังน้ำนะหรือเรียกว่า
ค่ะ
Water Assist Liposuction bodyjet คือชื่อยี่ห้อเนี่ยแปะตึ้ง
ค่ะ
bodyjet เนี่ยคือชื่อยี่ห้ออ่ะแต่ว่าการทำงานของมันจริงๆคือ Water Assist Liposuction ชื่อมันบอกอยู่แล้ว
อ่าค่ะ
Water Liposuction แปลว่าดูดไขมันถูกไหมอ่า
ค่ะ
Assist แปลว่าช่วยถูกไหมอ่าแปลตรงตัวเลยใช้น้ำช่วยในการดูดไขมันอ่าก็คือขั้นตอนคือเราจะใช้น้ำเนี่ยในการฉีดแยกเซลล์ไขมันแยกเซลล์ไขมันให้มันหลุดออกมาเลยอ่าแล้วดูดออกมา
ค่ะ ค่ะ หน้าตาไขมันของเราเป็นแบบไหนคะคุณหมอ
เป็นก้อนปกติไขมันของเรา มันจะเป็นก้อนๆเป็นโกบูเป็นก้อนๆเม็ดๆใช่ไหมอ่าแล้วมันจะแพ็คติดคือมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆลอยๆมันจะแพ็คติดกันเป็นคล้ายๆมีพังผืดมีเชือกผูกรั้งไขมันไว้อยู่
ค่ะ อืมน่ากลัวเนอะไขมัน
อ่าใช่คือไขมันมันถึงลดยากไง ใช่ไหมซึ่งซึ่งเราสมมุติว่าเราเสียบเข็ม syringe เข้าไปแล้วดูดมาเฮ้ยมันไม่มันไม่ยอมวิ่งออกมานะมันเลยจะเห็นท่าหมอประจำคือท่าหมอที่ต้องขยับอย่างเงี้ยเออเพราะมันต้องกระทุ้งไงกระทุ้งให้ไขมันมันมันดื้อมันหลุดออกมาจากเชือกตรงนี้ออกมาอ่าซึ่งคราวนี้การกระทุ้งมากๆมันก็บาดเจ็บถูกไหมมันก็เลยต้องมีเครื่องที่มันช่วยแยกไอ้ตรงนี้ออกมาน้ำ
อืม
water jet เนี่ยมันก็ใช้น้ำในการฉีดชื่อ jet เนี่ย water jet อ่ามันใช้น้ำในการแรงดันฉีดมากๆเพื่อดันให้ไขมันอ่ะมันฉีกออกแยกออกมาอ่าถ้าแยกตัวแต่ไม่แตกแล้วการที่เราใช้น้ำเรารู้อยู่แล้วน้ำมันมีความละมุนละม่อมเพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเลยไม่ไปทำลายพวกเซลล์อ่ะไม่หนึ่งคือไม่ทำให้เซลล์ไขมันตายอ่ะมันเป็นการแยกเด็ดออกมาอ่ะสองคือน้ำอ่ะมันไม่เกิดการทำลายพวกเส้นเลือดเส้นประสาทมากอ่ะมันเลยเป็นข้อดีว่าเอ้ยทำไมอ่ะการดูดด้วย
แยกตัว ค่ะ อ่า
water jet หรือ body jet เนี่ยพักฟื้นน้อยเพราะว่ามันการบาดเจ็บอ่ะมันไม่ค่อยทำลายเส้นเลือดไม่ค่อยทำลายเส้นประสาทเท่าไหร่การบาดเจ็บการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบอ่ะมันก็น้อยกว่าแล้วไขมันที่เกิดการดูดด้วย
ค่ะ
water jet อ่ะแน่นอนมันก็เอามาเติมได้เพราะไขมันมันยังมีชีวิตอยู่มันก็สามารถเอามาเติมได้เพราะงั้นหมอสรุปให้ฟังก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
water jet เหมาะสมสำหรับหนึ่งคือเคสที่ดูดเติมอ่าดูดเพื่อเอามาเติมอย่างเช่นจะเติมหน้าเติมนมเติมก้นอ่าเติมมือเติมน้องสาวอ่าเติมได้หมดอ่าหรือว่าเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วบุ๋มแล้วจะเอามาเติมเงี้ยก็สามารถใช้
สำหรับ เติมเติม เติมน้องส
water jet เนี่ยในการเอามาใช้ได้ ข้อ สอง เอามาใช้ในกรณีที่เคสที่ระยะเวลาพักฟื้นน้อย
มีเวลาแบบลางานแค่สองวันอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ถูกต้องอ่ามีเวลาพักฟื้นน้อยอ่าก็ก็อยากที่ต้องการจะเขียวช้ำน้อยที่สุดอ่า water jet เนี่ยก็ค่อนข้างข้างตอบโจทย์นะตัว
ค่ะ
body jet เนี่ยอ่าข้อเสียล่ะข้อเสียก็มีทุกอย่างอย่างที่หมอบอก
ราคาสูงกว่า
อ่าข้อเสียราคาสูงกว่าเพราะ consume สายทุกอย่างของมันอ่ะด้วยความที่มันเป็นของเยอรมันแล้วมันมีโอกาสที่เอาใช้มาดูดเติมงั้นเซตของมันทุกอย่างใช้ครั้งเดียวทิ้งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ไม่มีการอบแก๊สหรือว่าไม่มีการเอามาแช่น้ำยาได้ คือใช้ครั้งเดียวทิ้งหมดเพราะงั้นเซตทุกอย่างเปิดใหม่หมดอ่าราคาก็จะสูงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สอง ข้อเสียคือไม่สามารถเอามาดูดคือเอางี้ดูดในเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วอ่ะยากหมายความว่าถ้าเกิดคนไข้ที่มีผังผืดตำแหน่งที่มีพังผืดเยอะๆคืออย่างนี้อย่างที่หมอบอกว่าไขมันปกติมันแพ็กกันใช่ไหมฮะแล้วมันจะมีเชือกยึดไว้อยู่ง่ายๆก็คือเชือกผูกไขมันเอาไว้ง่ายๆอ่ะแต่คราวนี้ในเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วอ่ะฮะไอตัวพังผืดพวกนี้จะเยอะมากแล้วมันจะยิ่งยึดไขมันให้มันติดกันไม่ใช่ว่าจะดูดออกมาได้ง่ายๆซึ่งบางทีอ่ะมีเหมือนกันเคสที่เคยดูดมาแล้วยิ่งเจอเครื่องดูดไขมันสมัยเก่าๆมาแล้วอ่ะฮะพังผืดจะยิ่งเยอะมากๆแล้วยิ่งเคยดูดมาแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ รอบเนี่ยโอ้โหพังผืดยิ่งแน่นเพราะงั้นการดูดได้น้ำอ่ะบางทีไม่ออกเหมือนกันเราใช้น้ำฉีดก็ยังไม่หลุดเพราะงั้นเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วแบบเยอะๆหลายๆรอบนะเคยดูดไขมันด้วยเครื่องสมัยก่อนๆมาพังผืดเยอะๆเนี่ยอาจจะใช้เครื่องตัว
ค่ะ
body jet เนี่ยเอาไม่ค่อยออกเหมือนกันหรือตำแหน่งบางตำแหน่งของร่างกายเราอย่างเช่นคนไข้ที่ออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็อยากจะดูดตรงแผ่นหลังหรือว่าตรงบาโลผู้หญิงที่แบบประจำอ่ะเล่นโยคะแล้วก็ประวัติเหมือนกันเลยคนไข้เล่นโยคะพิลาทิสมาแล้วออกกำลังกายมาแล้วแผ่นหลังเนี่ยยังมีไขมันหนาอยู่แล้วเวลาถ่ายรูปมาปิ้นมาไม่สวยเลยคุณหมออยากเอาตรงนี้ออกอ่ะ
อืม อ่า อ๋อ อ่าฮะค่ะคุณหมอ
ถ้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วใช้ body jet อาจจะเก็บได้ไม่หมดเพราะว่ามันเหนียวพังผืดเยอะด้วยแล้วตำแหน่งหลังอะพังผืดจะเยอะอยู่แล้วตรงนั้นใช้ body jet อาจจะไม่ได้อาจจะดูดได้นะแต่ดูดได้ไม่หมดเครื่องต่อไปนะอ่ะเครื่องต่อไปก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่ม Ultrasonic Assist Liposuction นะฮะอ่า
อ่า ค่ะ
Ultrasonic Assist ก็เหมือนเดิมก็คือใช้เคลื่อนเสียงขึ้นเหนือเสียงในการแยกเซลล์ไขมันนะฮะหรือว่าทำลายเซลล์ไขมันให้มันเกิดการแตกตัวนะอ่าซึ่งเครื่อง
ค่ะ อ่า
Ultrasonic เนี่ยจริงๆมีหลายยี่ห้อนะจริงๆในโลกนี้มีอีกหลายยี่ห้อเลยอ่าแต่ว่าเครื่องที่ได้รับการยอมรับแล้วกันอ่าสูงสุดเลยก็คือจะเป็นตัว
ค่ะ
vaser Smooth ตัวนี้นะฮะมันมี
ใหม่ล่าสุด
หลายรุ่นนะจริงๆต้องบอก
ค่ะ
Vaser คำว่า Vaser เนี่ยมีหลายรุ่นนะถ้ารุ่นเก่าจะเครื่องสีขาวๆอ่าเป็นกล่องๆแต่ถ้าเครื่องรุ่นใหม่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวใหม่สุดเลยก็คือเนี่ย Vaser Smooth สองจุดสอง
ค่ะ
จะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่าสีฟ้าแล้วจริงๆจะมีหัวใหม่ด้วยซึ่งไอตัว
ฟ้าแบบนี้
Vaser Smooth เนี่ยขั้นตอนการทำงานของมันอัลตราโซนิกทุกกลไกใช้กลไกเดียวกันคือคลื่นเสียงใช้การสั่นอ่าที่พอดีกับเซลล์ไขมันหรือน้ำที่แทรกอยู่ระหว่างเซลล์ไขมันให้เกิดการสั่นและแตกตัวแยกออกมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยแตกตัวเลยเอาถูกต้องที่สุดแต่จริงๆมันเกิดได้สองกรณีหนึ่งคือทำให้น้ำสั่นแล้วเซลล์ไขมันแยกออกมากับอีกอันนึงอ่ะคือทำให้น้ำในเซลล์ไขมันเนี่ยสั่นแล้วแตกตัวซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดในกลไกที่สองมากกว่าคือเกิดเซลล์ไขมันเนี่ยแตกตัวเลยเพราะฉะนั้นด้วยคิดด้วย
แตก ค่ะ
sense แน่นอนอัลตราโซนิกเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเครื่อง Vaser เนี่ยพลังงานค่อนข้างสูงเพราะงั้นอ่ะก่อนที่เราจะดูดอ่ะเราจะใส่หัวที่เขาเรียกว่าหัว
ค่ะ
melt เข้าไปก่อนปื๊ดเข้าไปอ่ะแล้วเซลล์ไขมันก็จะเกิดการแตกตัวเลยแล้วพอแตกตัวแต่ไขมันที่มันจะเห็นเป็นก้อนๆเม็ดๆคล้ายๆเม็ดข้าวโพดอ่ะมันจะแตกกลายเป็นน้ำเลยเราถึงจะดูดออกมาแล้วคราวนี้มันจะดูดออกมาง่ายเลยแล้วดูดออกมา smooth เนียนกริบเลยมันเลยชื่อว่า Vaser Smooth ด้วยจริงๆมันมีหัว smooth ด้วยอีกอันหนึ่งอ่ะมันเลยทำให้เลาะพวกเซลลูไลท์ได้ในระดับหนึ่งด้วยเพราะงั้นเครื่อง
ค่ะ อืม
Vaser Smooth เนี่ยมันเหมาะสมกับใครนะฮะอ่า มันเหมาะสมสำหรับกับเคสที่ต้องการดูดทิ้ง ถ้าดูดเติมอ่ะอาจจะไม่เหมาะสมอยู่แล้วแน่นอนเพราะเซลล์ไขมันส่วนใหญ่ตาย เพราะงั้นเหมาะสมกับการดูดทิ้งนะกรณีแรกดูดทิ้ง สอง คือถ้าสำหรับหมอนะหมอมองว่าพลังงานมันค่อนข้างสูงอ่ะเพราะงั้นอ่ะเหมาะสำหรับเคสที่ตัวใหญ่หน่อยชั้นไขมันหนาๆเพราะชั้นไขมันหนาๆแน่นอนเรามี
ค่ะ
space ในการปล่อยคลื่นสูงเราต้องการทำลายกวาดล้างเลย สาม คือเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วแล้วมีพังผืดนะถ้าเจอ Vaser Smooth นี่พังผืดเท่าไหร่ก็บ่ยันใช่ไหวหมดนะอ่าพังผืดมาพี่เซาะพี่ Vaser นี่เอาอยู่เซาะได้หมดนะฮะพังผืดแน่นเหนียวตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะมีหลังแผ่นหลังใช่ไหมเออเซาะอยู่ข้อเสียของ
เซาะได้อย่าง
Vaser Smooth คือแน่นอนด้วยความที่มันการทำลายสูงมันไม่สามารถเติมได้แล้วอ่ะสองคือโอเคการช้ำเขียวอาจจะมีมากกว่าหน่อยถ้าเทียบกับตัวนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือด้วยความที่พลังงานมันสูงคนใช้ต้อง control เป็นอ่ะคนใช้ต้อง control พลังงานมันเป็นด้วยความที่มันเป็นคลื่นเราไม่สามารถ control คลื่นได้ดีมากอยู่แล้วอ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดเราไปใช้ในเคสที่ชั้นไขมันบางสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีโอกาสที่มันจะ overheat burn ได้ผิวไหม้ได้สองคือมีโอกาสทำให้เป็นลักษณะคลื่นได้ถ้าเราใช้ความร้อนสูงต่อเนื่องแล้วที่ใช้พลังงานสูงมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิด
ค่ะ
fibrosis fibrosis คือพังผืดผิวจะเป็นลักษณะแข็งไตระยะยาวคือดูดไขมันเกิดผิวตายอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้ความร้อนสูงมากๆแล้วใช้แบบเราไม่เรา
ค่ะ
control มันไม่ดีอ่ะอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีโอกาสที่ผิวมันจะแข็งเป็นปื้นตื้น
อ่า ค่ะ
นานเลยระยะยาวแล้วมันจะลักษณะผิวมันคลื่นๆเพราะงั้นอย่างที่หมอสรุปให้ฟังก็คือมีลักษณะประมาณนี้
ค่ะ อ่าแล้วเครื่องที่คล้ายๆ Vaser Smooth
พี่น้องพี่น้อง อันนี้จากอเมริกา อันนี้จากเกาหลีนะ Ultrasonic Assist Liposuction จริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ อันนี้คือเครื่องดูด อ่าจริงๆตัวมันจะเป็นเครื่องเครื่อง
ค่ะ
melt อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้เอามาวางอยู่ข้างใน อ่าก็คือเป็นเครื่อง
อ่า
Ultra Z นะ Ultra Z เป็นเครื่องของเกาหลี เป็นใช้ Ultrasonic Assist Liposuction เหมือนกัน มันจะปล่อยพลังงานน้อยกว่า แล้วก็เสถียร เอาไว้ดูดทิ้งนะฮะ ในกรณีที่เคสตัวเล็กชั้นไขมันบาง มี space ในการที่เราดูดไขมันอะไม่เยอะมาก
ค่ะ
นึกถึงคนไข้ที่แบบไซส์ S อะไรตัวเล็กๆเลยอ่า
ค่ะ
มีส่วนเกินนิดหน่อยอยากได้ความ perfect เลย ตัวเล็กอยู่แล้วนะ น้ำหนักแบบสักสี่สิบสามเงี้ย
ค่ะ
สูง ร้อยหกสิบ มีไขมันส่วนเกินนิดหน่อย
ค่ะ
มีหน้าท้องพุงหมาน้อยนิดหน่อย แล้วอยากเอาไขมันออกแน่นอนมีชั้นไขมันมี
ค่ะ
space ในการทำงานนิดหน่อย อ่า เครื่อง Ultra Z ค่อนข้างตอบโจทย์ในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ดูดไขมันออกมาได้ safe ปลอดภัย ไม่เสี่ยงเป็นคลื่นมาก อ่าไม่เสี่ยงเป็นคลื่น
ค่ะ
อ่า แล้วก็สามารถดูดได้เกลี้ยงในเคสตัวเล็กลักษณะแบบนี้ก็คือเหมาะสำหรับตัว
อ่า
Ultra Z สาม MicroAire อ่า MicroAire เป็นเครื่องพลังงานกล
พลังงานกล
หรือภาษาอังกฤษก็
ค่ะ
Power Assist Liposuction นะฮะอ่าการทำงานของมันก็คือจะเป็นเข็ม เข็มดูดไขมันนี่แหละ ปกติดูดไขมันเราจะใช้แรงหมอใช่ไหมกระทุ้ง ลองเนี่ยลองนับดิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าหนึ่งนาทีเราดูดได้อย่างมากก็ร้อยสองร้อยครั้งก็มากแล้วใช่ไหมอ่าแต่ว่า Power Assist เนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นซุปเปอร์หมอ เป็นตัวช่วยคุณหมอ เอ้ยจริงๆมันทำได้อีกหลายอย่างนะ Power Assist อ่ะมันลักษณะคือเป็นเข็มแล้วตัวเครื่องเนี่ยจะ generate พลังงานให้ให้เข็มตัวนี้มันสั่น ซึ่งมันสั่นได้มากสุดคือ
ค่ะ
สี่พัน รอบต่อนาที คือต้องเป็นซุปเปอร์หมอปึ้งเป็นซูเปอร์แมน <laughs> ซุปเปอร์หมอที่สามารถขยับได้ สี่พัน ครั้งอ่ะแน่นอน ซึ่งการทำงานลักษณะประมาณนี้มันสามารถดูดไขมันทลายพังผืดได้ดีอ่าแล้วก็ในเคสตัวใหญ่ๆฮะอ่าก็สามารถสั่นอย่างเงี้ยโอ้โหไขมันแบบวิ่งทะลักออกมาเลยวิ่งปุ๊บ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 ออกมาเลยอ่ะคือคือ
อืมค่ะ ค่ะ
Power Assist เนี่ยเป็นตัวช่วยหมอชั้นดี อันนี้คือการทำงานก่อนหมอเอามาใช้อะไรนะฮะอ่ะข้อดีข้อเสียข้อดีคือแน่นอนหนึ่งคือ มันทุ่นแรงหมอได้ สอง คือตัว MicroAire ตัวเนี้ยผลิตหัวออกมาหลายชนิดมากโอ้โหเป็นร้อยชนิดเลยนะ หัวเอียง หัวโค้ง ตรงหัวมีจุดหลาย ๆ แบบ เวลาสั่นเนี่ยปกติเวลาเราดูดไขมันใช่ไหมฮะเราขยับเข็มอย่างเงี้ยเราเลือกทีละนิดอะสมมติว่าไขมันมีกระจุกกระจุกเดียวอย่างเงี้ยเราใช้ใช้แรงของคนเนี่ยโอ้ยแกะสลักยากนะคือถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะแต่ถ้ามีเครื่องมือง่ายกว่าไหมอย่างสั่นการสั่นเนี้ยเราเลือกสั่นเลยเก็บไขมันเอ้ยมันมีไขมันแค่ตรงเนี้ยแต่เราอยากเหลือซิกแพคไขมันตรงนี้เอาไว้เยอะเหลือไขมันตรงนี้ไว้นิดหน่อยแต่เราอยากจะเก็บขอบตรงนี้ให้มันเป็นเงาขึ้นมาโหใช้มือนี่ยากมากเลยนะแล้วใครดูดไขมันรู้เลยว่าโหใช้มือเก็บยากมากแต่การที่พอเรามีเครื่องมือขึ้นมาเนี้ยเราขยับเข็มไปตรงนี้เลยเหมือนการแต่งแกะสลักอะแล้วใช้การสั่นตึ๊ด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 ทำลายอะอยากทำ sexy line สามร้อยหกสิบใช่ไหมเอาหัวเป็น curve มาเลยเอาหัวโค้งมาฟึบเข้าเข้า curve พอดีแล้วเครื่องมันจะดูดเองตึ๊ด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 แล้วเราสามารถคล้ายๆการแกะสลักได้เลยซึ่งถ้าเราเป็นใช้แบบสมัยเดิมอะเข็มมันจะเป็นเข็มตรงอย่างเดียวใช้มือหมอในการเขย่าอย่างเงี้ยอย่างเดียวการจะแต่งให้มาเป็นแบบ แอล เอส สามร้อยหกสิบโอ้โหยากยากมากอ่าใช่เพราะงั้น
ยาก อันนี้คือเข็มเขาก็จะมีแบบเหมือนหลายรูปแบบ
มีหลายแบบอ่าใช่เพราะงั้น
ตามตามสรีระของคนใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องใช่มี curve มี curve semi curve มีอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยปลายหัวมีแบบดูดแบบออกเยอะๆหรือออกทีละนิดเอาไว้แต่งขอบแต่งผิวอย่างเงี้ยอ่ะมีหมดเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
ค่ะ
MicroAire เนี่ยมันก็ใช้ได้หลายอย่างอย่างที่หมอบอกข้อดีก็คือหนึ่งคือทุ่นแรงหมอสองคือเป็นตัวแต่งแต่งงานเก็บงานได้ดี
ค่ะ แล้วอย่างนี้เขาใช้ตัวเดียวได้ไหมคะ
นี่คือข้อเสียข้อเสียสำหรับหมอนะหมอมองว่าตัว MicroAire เองอะถ้าเอามาใช้เดี่ยวๆเลยอะเพราะส่วนใหญ่ MicroAire จะไม่เอามาดูดเติมจริงๆมันดูดเติมได้นะแต่ถ้าเทียบแล้ว MicroAire มันไม่เกิดการทำลายไขมันมากถูกไหมฮะแต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าก็คือตัว bodyjet แน่นอนอ่ะ bodyjet ไขมันการตายของไขมันมันน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะงั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าสำหรับคลินิกหมอสำหรับเอามาดูดเติมอ่ะหมอใช้
ค่ะ
bodyjet เลยเราได้ประสิทธิภาพที่มันเต็มที่มากกว่าอ่ะเพราะงั้น
ค่ะ
MicroAire ก็จะเป็นในเชิงของการดูดทิ้งแต่ว่ามันเหมือนเป็นเป็ดอ่ะมันมันทำได้ไม่สุดคือถ้าดูดทิ้งก็ทิ้งได้ไม่สุดเพราะงั้นอ่ะอย่างของที่คลินิกหมอหมอจะไม่ใช้เอามาใช้เดี่ยวๆเลยหมอจะเอามาใช้คู่กับเครื่องชนิดอื่นๆเป็นตัวสมทบมากกว่าแต่ว่าทำให้งานเราอ่ะจาก performance ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะโดดไป สองร้อยถึงสามร้อยเนี่ยนะในการที่มันเอามาช่วยกับตัวอื่นอย่างที่หมอบอกคือมันเป็นตัวเสริมชั้นดีแต่ว่าข้อเสียอย่างที่หมอบอกแหละคือเอามาใช้ใช้ตัวเดียวโอ้โหดูดไขมันน้อย
ค่ะ
limit มันเยอะ limit ในการใช้งานมันเยอะอ่าพังผืดมากๆก็ใช้ไม่ได้ถ้าพังผืดน้อยๆเนี่ยพอไหวนะแต่ถ้าพังผืดเยอะๆเอาเอาไม่อยู่อีกแล้วมันเลยต้องมาใช้ร่วมกับอันอื่นเลยสั่งสังเกตว่าเวลาหมอเปิดเครื่องหมอจะเปิดหลายเครื่องเลยอย่างเช่นคนไข้ดูดแบบ
ค่ะ หลายเครื่องมาก
sexy line เงี้ยอ่ะถ้าคนตัวใหญ่หมอใช้ vaser ก่อนอ่ะใช้ vaser แต่งเก็บงานคนไข้อยากทำ
ค่ะ
sexy line เติมหน้าอกด้วยอ่ะหมอเก็บไขมันหมอใช้
ค่ะ
bodyjet ก่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดหมอใช้ใช้ vaser อย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าบางทีคนไข้เคยดูดมาแล้วพังผืดเยอะๆผิวบางอีกไข้อายุเยอะอย่างเงี้ยอ่ะหมอใช้
ค่ะ
vaser อย่างเดียวผิวมีโอกาสไหม้ใช่หมอต้องใช้พลังงานสูงมากในการในการซ้อเพราะงั้นหมอก็เลยต้องเปิดคู่กันเลยพอหมอเปิดคู่หมอทำไงหมอก็ลดค่าพลังงาน vaser ลงสิเพื่อให้ความภาวะแทรกซ้อนมันต่ำลงถูกไหมอ่ะใช้
อืม
vaser ให้น้อยแต่ว่าให้มันซ้อให้มันผ่านไปได้แล้วที่เหลือหมอใช้ MicroAire เพราะ MicroAire ไม่มีความร้อนอยู่แล้วอ่า MicroAire ไม่มีความร้อนเพราะงั้นพอ MicroAire ไม่มีความร้อนมันใช้แรงสั่นเพราะงั้นหมอซ้อให้มันพังผืดมันเหลือเบาๆแล้วหมอใช้ MicroAire เก็บงานต่ออ่ามันก็สามารถดูดไขมันออกมาได้หมดคือ goal เราคือการดูดหมดถูกไหมอ่าอ่าแล้วก็หมอ
ค่ะ
lean ไขมันเลยหมอใช้ vaser lean ฟึบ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  lean เสร็จปุ๊บพวกใช้การแต่งเก็บเก็บรายละเอียดแต่งขอบเงาทำร่อง
ค่ะ
แอล เอส สามร้อยหกสิบสามอย่างเงี้ยอ่าซึ่งไอ้ตรงเนี้ย MicroAire เก็บงานดีมากมันมีหัวหลายแบบแล้วใช้แรงสั่นเราสามารถสั่นแบบสั่นน้อยสั่นมากอะไรเงี้ยในการแต่งเก็บงานเพื่อแกะสลักให้หุ่นคนไข้ออกมาแบบ curve ได้ตามที่เราต้องการขาตะเกียบอย่างเงี้ย การที่มันมีหลายเครื่องมันมันทำให้เราสามารถรังสรรค์งานได้ แล้วก็ลดมันไม่ใช่แค่การทำผลงานให้ดีด้วยนะ
ค่ะ
มันทำให้ลดภาวะแทรกซ้อนได้ แต่ว่าเราต้องรู้ limit ข้อดีข้อเสียของมันเราเลือกเลือกใช้ข้อดีข้อเสียของแต่ละเครื่องให้ถูก
ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งเครื่องค่ะคุณหมอเครื่องนี้
Renuvion นะก็ J plasma นะ J plasma ก็มันใช้ในเรื่องของการทำกระชับผิวแน่นอนพอการดูดไขมันจะมี
เจพลาสมา
สอง กรณีคือเคสที่ย้วยอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าถ้าย้วยอยู่แล้วแน่นอนเราใช้ J plasma ในการรักษาละเพื่อทำให้ผิวกระชับหลังดูดไขมันให้ผิว firm อ่าลดลดโอกาสในการตัดหนัง
ค่ะ
สอง คือเคสที่บางทีผิวดีอยู่แล้ว แต่ต้องการดียิ่งขึ้นต้องการร่องชัดอย่างเงี้ยเราก็ใช้ Renuvion หรือ J plasma เนี่ยมาใช้เก็บงานเพื่อให้ผิวอะ firm ที่สุดได้นะแต่ว่าบางคนที่
อืม ค่ะ
firm อยู่แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้แบบต้องการแบบหู lean ขึ้นอ่าแบบโอ้
ลีนขนาดนั้น
firm ด้วยขนาดนั้นก็ดูดไขมันอย่างเดียวอ่าแต่ถ้าเกิดคนไข้ที่แบบโอ้ยฉันจะผิวย้วยอย่างเงี้ยเป็นคุณแม่อย่างเงี้ยเราต้องการความกระชับผิวแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
J plasma ก็เป็นคำตอบที่ทำหลังดูดไขมันได้ดี
อืม อืมต้องดูดไขมันเหมือนเราเห็นเคยเห็นในท้องตลาดที่มันสามารถดูดไขมันแล้วก็ทำกระชับผิวไปด้วย เอ่อมีข้อดีหรือข้อเสียต่างจากที่เราจะต้องใช้แค่เครื่องตัวนี้ตัวเดียวไหม
อ่าเครื่องนั้นน่ะก็ก็ดีนะคือเป็นเครื่องที่มีมานานละเครื่องนั้นมีมานานละอ่ะคือสำหรับหมอหมอมองว่ามันค่อนข้างทับลายมันมีข้อเสียคือเป็นเป็นเป็ดอ่ะ <coughs> เหมือนเหมือนกันคือเป็นเป็ดคือคือดูดได้นะแต่ดูดดูดได้ก็ดูดได้ไม่เยอะมากอ่ากระชับผิวได้เหมือนกันนะแต่ก็กระชับผิวได้ไม่ไม่ไม่เยอะสุดอะไรประมาณนั้นอ่ะหมอเลยมองว่าสิ่งที่หมอทำอ่ะคือหมอชอบอะไรที่มันสุดทางอ่ะแต่ว่าใช้หลายเครื่องก็ได้อะไรประมาณนี้อ่ะอย่างสมมติว่าถ้าเอาดูดดูดเยอะที่สุดใช่ไหมอ่ะได้หมอใช้
ค่ะ ค่ะ อื ม ไม่สุด ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
vaser เลย
เลเซอร์เลย
อ่ะแล้วกระชับผิวเยอะที่สุดใช่ไหมอ่ะ J plasma เลย
อืม
อะไรประมาณนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยคนไข้ผิวไม่ย้วยมากล่ะอ่ะหมอก็ดูดทิ้งอาจจะใช้อะไรก็ได้
ค่ะ
vaser bodyjet ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ไปใช้ตัวพวก Legacy อะไรพวกนี้ต่ออ่ะผลลัพธ์มันก็ใกล้เคียงถูกไหมอ่ะงั้นหมอ
อืม ผลลัพธ์มันก็จะได้แบบสูงเท่าที่คุณหมอต้องการด้วย
ใช่ ใช่ใช่คือหมอชอบให้มันสุดทางทั้งหมดเลยมากกว่าหมอไม่ชอบลักษณะแบบเป็ดอ่ะอ่ะอย่างถ้าเป็ดเป็ดอย่าง
ค่ะ
MicroAire เนี่ยหมอมาใช้ควบคู่กันอื่นเลยถูกไหมอ่า
ค่ะ ควบคู่เครื่องคือเยอะมากๆเลยคุณหมอ อันนี้คือคุณหมอแอบกระซิบได้ไหมคะว่าหมดไปเยอะไหม
อืม โอ้หลายสิบล้าน <laughs> ใช่คือคือต้องบอกว่าที่เราทำได้เพราะว่าเราพวกเราก็เห็นหมอทำอยู่แล้วอ่าว่าหมอทำแค่เคสไขมันอย่างเดียวแล้วหมอทำทั้งวันหมอทำทุกวันวันละหลายหลายเคสด้วยอ่าแล้วหมอเป็นเคสไขมันอย่างเดียวหมอไม่หมอไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช
อ่าเพราะฉะนั้น่แน่นอนหมอมันคืองานของหมอมันคือชีวิตของหมออะไรอย่างนี้ดีกว่าอ่าเพราะงั้นอ่ะหมอต้องมีเครื่องมือในการทำงานให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดนะฮะอ่าแล้วหมอหมอเลือกที่จะลงทุนได้อย่างนี้แบบคือหมอก็ต้องบอกว่าหมอลงทุนได้หมอคุ้มทุนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอมีเคสแต่ไขมันอ่าหมอเลยกล้าที่จะลงทุนอย่างนี้แหละโอ้แต่ถ้าเกิดหมอต้องทำหลายๆอย่างอ่ะโอ้โหหมอไปทำทั้งไขมันหมอไปทำนมด้วยทำตาทำจมูก
ใช่ <laughs>
แล้ววันวันหนึ่งมันมีแน่นอนมันไม่มีทางที่หมอจะคุ้มทุนอยู่แล้วนึกออกไหมอ่าแต่ว่า
คุณหมอซื้อเก่งนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเครื่องดูดไขมันนะคะคุณหมอ
<laughs> aftercare ไขมันหมอก็ซื้อ
ที่เห็นเห็นมา after care นี่คือเยอะมากเลยแต่ละเครื่องนี่มาล่าสุด
ใช่ แน่นอนคือของต้องบอกว่าคลินิกเราทั้งทีมอ่ะทีมคือเราทำแต่เคสไขมันอ่าทำไขมันเติมไขมันเราดูแลแต่เคสไขมันเพราะงั้นทุกคนเขาตื่นตื่นมาก็เจอไขมันกลับหลับออกไปก็ไขมันฝันทุกวันฝันก็ฝันไขมันนะเอาจริงๆแล้วงั้นมันเราเชี่ยวชาญนั่นอย่างเราลงทุนเป็นเฉพาะทางเกี่ยวกับไขมันทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าสำหรับคนที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอนี่คนไข้ต้องเลือกเครื่องเองไหมหรือว่าคุณหมอจะต้องประเมินอีกทีนึงเพื่อคนไข้จะใช้
ไม่ไม่ไม่ เราประเมินใช่คือบางกรณีมันไม่ใช่แค่เรื่องสัดส่วนนะคือคนไข้เขาจะเล่ามาอย่างเช่นอ่ะอย่างบางทีเขาดูดทิ้งอย่างเงี้ยถ้าดูดทิ้งอย่างเดียวมันก็คือ
ค่ะ
vaser ถูกปะ
ค่ะคุณหมอ
ถูกไหมอ่าแต่ว่าคนถ้ามันมี condition อย่างเช่นคนไข้ดูดทิ้งบวกอยากพักฟื้นน้อยอย่างเงี้ยอ่าแน่นอนมันคือมันมีเรื่องเรื่องปัจจัยภายนอกเข้ามาด้วยอ่าเพราะงั้นอ่ะเราส่วนใหญ่หมอจะเป็นการวางแผนเรื่องคนไข้หมอจะไม่ชอบเคาะ
ค่ะ ค่ะ
final ให้คนไข้มากกว่าอ่าคือคนไข้มาคุยกันเรามาคุยสถานการณ์กันว่าเฮ้ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วเราเลือกเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ที่สุดอย่างนี้ดีกว่าทั้งปัจจัยภายในคือตัวคนไข้เองว่าคนไข้เคยดูดคนไข้จะดูดตำแหน่งไหนปัจจัยภายนอกคือคนไข้มีเรื่องสิ่งคนไข้อยากพักฟื้นคนไข้การทำงานลักษณะทำงานไงเรามาคุยกันทุกอย่างแล้วเอาข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดมาเลือกเครื่องอ่าเรื่องงบประมาณอะไรพวกนี้อีกอ่าถ้างั้นแล้วแล้วสุดท้ายมันก็จะได้ออกมาเป็นการรักษาที่ที่เหมาะสมสำหรับคนไข้คนนั้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อันนี้ก็ต้องมาให้คุณหมอประเมินอีกทีนึงนะคะเพราะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยเนาะโอเคอ่ะใครที่ชมคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ให้คุณหมอด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสอบถามกับคุณหมอได้เลยนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวคุณหมอจะมาตามตอบทุกคนแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณหมอไอซ์นะคะ
ๆถูกต้องครับใช่ ใช่ครับผม ครับ
บ๊ายบายค่ะ